ตอนนี้เราก็อยู่ตรงหน้าที่ที่เราจะขายนะคะ ตรงป้ายที่เขียนว่าขายนี่เลยค่ะ ตรงหน้าที่ดินมีท่อประปาต่อมาแล้วค่ะ แล้วที่ลึกไปถึงธงสีเขียวด้านในนู้นนะคะ100 ตารางวาค่ะ นี่ค่ะ ติดถนนคอนกรีตเลยค่ะ เสาไฟอยู่ตรงหน้าที่ดินเลยค่ะ ต่อเข้ามาได้เลย คอนกรีตนี้1เลน แล้วเดี๋ยวอบต.จะทำตรงนี้อีก1เลน จะเป็น2เลนก็ติดทางติดที่เราเลยค่ะนะ ที่เป็นเสาแดงๆมานี่ ถึงตรงนี้จะเป็นถนนคอนกรีตนะคะ เป็นถนนคอนกรีต2เลนอย่างนี้ค่ะ บ้านเพื่อนบ้านตลอดทางนะคะ ตั้งแต่เข้ามา แล้วก็ด้านนี้ก็ออกได้อีกนะคะ ถนนคอนกรีตเหมือนกันค่ะ ก็คือไม่เปี่ยวนะคะ ระหว่างทางที่เข้ามาก็จะมีเพื่อนบ้านตลอดทางเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นถนนคอนกรีตนะคะ เดี๋ยวจะมาทำเพิ่มอีกเลนหนึ่งค่ะ เป็นสาธารณะค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงธงเขียวนู่นค่ะ100 ตารางวาสวยค่ะ ขายถูกด้วยค่ะ ตำบลไร่รถ อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณค่ะ